สวัสดีครับผมตุลนะครับช่อง Tarot with Tul นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาทำนายดวงตามราศีนะครับผมประจำเดือนมิถุนายน 2568 นะครับผมโดยวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีพฤษภนะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนนะครับผมสวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะครับผมและก็สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ชมนะครับคลิปเก่าๆของผมนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูในช่อง playlist ได้เลยนะครับผมได้ทำรวบรวมย้อนหลังเอาไว้แล้วนะครับคลิปทำนายดวงตามราศีประจำเดือนพฤษภาคมคลิปทำนายดวงความรักตามวันเกิดนะครับของเดือนพฤษภาคมนะครับใครอยากเช็คดวงย้อนหลังเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เช็คดวงครึ่งปีหลังนะครับตอนนี้มีดวงครึ่งปีหลังตั้งแต่ปีชวดนะครับถึงปีมะเส็งนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้เลยเช่นกันในช่อง playlist นะครับผมแล้วท่านใดนะครับที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับผมก็สามารถติดต่อมาได้เลยทาง add ไลน์นะครับผมหรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมนะครับที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมจะมีดูดวงฟรีไลฟ์สดด้วยนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้ใน Facebook ส่วนตัวของผมนะครับแล้วสำหรับใน YouTube นะครับใครยังไม่กดติดตามก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกดติดตามช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปทำนายดวงอย่างนี้ออกมาเป็นประจำอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้แบ่งการทำนายออกเป็น4ช่วงนะครับการงานการเงินความรักคนมีคู่และก็ความรักคนโสดนะครับใครที่อยากกดเข้าไปดูในช่วงไหนเนี่ยก็สามารถกดไปดูได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับเอาเดี๋ยวเราว่าเริ่มทำนายกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับดวงของชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับ ขอดวงการงานนะครับ ของชาวราศีพฤษภด้วยนะครับผม ประจำเดือนมิถุนายนนะครับมาเช็คดวงการงานกันนะครับว่าชาวราศีพฤษภนะครับดวงการงานจะเป็นยังไงนะครับผม ขอดวงการงานนะครับ ของชาว ราศีพฤษภนะครับในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับผม โอ้สำหรับดวงการงานของชาวราศีพฤษภนะครับเปิดเดือนมาเนี่ยเหมือนกับคุณคิดการใหญ่นะครับผมคุณค่อนข้างจะคาดหวังมากจนเกินเหตุแล้วในบางคนเนี่ยก็อาจจะยังไงครับคาดหวังความสมบูรณ์แบบเป็น perfectionist มากเกินไปหน่อยนะครับผมคุณได้เริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ๆนะครับเปิดช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับการงานของคุณนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมแต่ว่าปัญหาที่คุณเจอก็คืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่ค่อยจะเป็นไปตามที่คุณคิดนะครับคุณคิดใหญ่เกินไปคิดไกลเกินไปอาจจะเป็นข้อเสียนะครับผมคุณชอบไปตัดสินเหตุการณ์ล่วงหน้านะครับชอบคิดไปเองนะครับผมหนักเกินเหตุไปหน่อยแล้วก็คาดหวังความสมบูรณ์แบบมากเกินเหตุไปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องลดอัตราเรื่องตรงนี้ลงมาสักนิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าถ้าผ่านต้นเดือนนี้ไปนะ เดี๋ยวอะไรอะไรมันจะดีเองนะครับอย่าเพิ่งไปคาดหวังเยอะไม่บอกให้คาดหวังแต่ไพ่ดันออกมาซะอย่างนี้นะครับแปลว่านะครับคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างยิ่งใหญ่แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับก็อย่าเพิ่งไปตั้งความคาดหวังนึกออกไหมครับยิ่งคาดหวังเนี่ยอาจจะยิ่งทำให้เราแบบว่าเหนื่อยเกินไปหรืออาจจะทำให้เราแบบ พอมันไม่ได้ดั่งใจหวังไม่เร็วอย่างที่คิดอย่างเงี้ยคุณก็จะท้อนึกออกไหมครับค่อยๆทำไปทีละก้าวทีละขั้นตอนเพราะความสำเร็จรอคุณอยู่อย่างแน่นอนนะครับประมาณสักกลางเดือนเนี่ยคุณจะเริ่มเห็นผลแล้วนะครับแล้วก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะมีการเจรจานะครับไฮโลฟานนะครับผมที่ดีนะครับผมตรงในทางบวกนะทำให้การงานของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างดีงามเลยครับราบรื่นราบเรียบแบบโอ้โหยิ่งไม่คาดหวังยิ่งไม่ผิดหวังนะยิ่งหวังน้อยยิ่งได้มากนะครับหวังมากอาจจะได้น้อยนะครับหวังน้อยอาจจะได้มากนะครับผมเพราะฉะนั้นในช่วงต้นเดือนเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณแล้วนะครับว่าคุณจะเอายังไงนะครับผมทำไปทีละขั้นตอนไหมค่อยๆเริ่มต้นค่อยๆทำให้มันดีที่สุดในแต่ละวันไหมหรือจะแบบโอ้ยมองไปแต่ในอนาคตแล้วก็โอ้ยท้ออันนั้นก็อยู่ที่คุณเลือกนะครับแต่ไพ่บอกว่า จะดีนะครับผมในช่วงกลางเดือนอย่างไรก็ตามนะครับผมมันก็เป็น2ทางเลือกเช่นเดียวกันเพราะว่าในช่วงปลายเดือนนะครับผมคุณมีโอกาสจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เป็น The World เลยนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่จะตามคุณมาก็คือเรื่องของความดื้อรั้นนะครับเรื่องของความดื้อรั้นความเป็นตัวของตัวเองนะครับความมีอีโก้สูงมากจนเกินเหตุนะครับอาจจะสร้างความวุ่นวายให้กับ คุณและเพื่อนร่วมงานได้มีเกณฑ์นะครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามคุณมีเกณฑ์อาจจะขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะครับกับไม่ว่าจะเป็นลูกน้องเจ้านายหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับผมเพราะว่าความยึดมั่นถือมั่นมากเกินไปนั่นแหละครับผมถามว่าประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จนะครับแต่ก็มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับมีทิศทางจะไปในอนาคตได้ดีถ้าคนที่ติดต่อทำธุรกิจในแดนไกลนะครับค้าขายส่งออกหรือว่าติดต่อกับชาวต่างชาติก็ยิ่งดีนะครับหรือว่าทำพวกเกี่ยวกับพวกนายน่งนายหน้าเพราะว่าไพ่เป็น The World นะครับเกี่ยวกับพวกค้าที่ดงค้าที่ดินนะครับค้าบ้านดีหมดนะครับผมแต่สิ่งที่คุณต้องระวังนะครับผมก็คือเรื่องของการที่คิดใหญ่ฝันใหญ่นั่นแหละครับเพราะว่าเป็นมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วครับเป็นพลังงานด้านนี้เลยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับในช่วง เดือนมิถุนายนนะครับเป็นตั้งแต่ต้นเดือนยันปลายเดือนเลยนะเพราะฉะนั้นจะต้องลดตรงนี้ลงสักนิดนึงนะครับลดความเป็นตัวของตัวเองลงหน่อยลดอีโก้ลดทิฏฐิลดอัตราตัวเองลงหน่อยจะดีมากๆนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ แม่การงานก็จะประสบความสำเร็จนะครับแต่ความสำเร็จนะอาจจะมากลายเป็นส่วนที่ทิ่มแทงเรื่องความสัมพันธ์คุณก็เป็นไปได้นะครับระวังไว้สักนิดนึงก็จะดีนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเอาต่อไปมาดูดวงการเงินกันบ้างดีกว่านะครับการงานจัดว่ารุ่งนะครับการเงินจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับขอดวงการเงินนะครับของชาวราศีพฤษภนะครับ ขอดวงการเงิน ของ ชาวราศีพฤษภด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินนะครับ ของชาวราศีพฤษภด้วยนะครับ สำหรับดวงการเงินนะครับผมการเงินของคุณนะเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะครับการงานของคุณเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องไปลงทุนแต่การเงินเนี่ยคุณค่อนข้างจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ได้หวือหวานะอาจจะเป็นลักษณะที่นิ่งๆนะครับผมนิ่งๆดีเหมือนที่ผ่านมาเอางี้ดีกว่านะครับไม่ได้แย่ไม่ได้ดีนะครับแต่ก็มีเงินไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมเข้ามาแบบต่อเนื่องนะครับเข้ามาให้คุณได้จับจ่ายใช้สอยแต่ว่าไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่หรือโชคอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะสำหรับชาวราศีพฤษภคุณจะมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากเรื่องของการทำงานจากกิจการจากสิ่งที่คุณลงทุนไว้นั่นแหละครับผมแล้วก็เป็นอย่างนี้ไปเลย เข้ากลางเดือนก็เหมือนเดิมนะครับผมการเงินคุณก็ไหลเรื่อยๆลื่นๆไม่ได้หวือหวาไม่ได้มีอะไรแต่ก็ไม่ได้มีเกณฑ์แบบว่าเสียเงินก้อนใหญ่ไม่ได้มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่นึกออกไหมครับเป็นลักษณะที่ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ในหลายคนอาจจะได้รับเงินจากแดนไกลก็เป็นไปได้นะครับโหดวงของชาวราศีพฤษภเนี่ยในช่วงนี้นะเพราะว่าการงานการเงินคุณเนี่ยมันส่งเสริมกันนะครับถ้าทำธุรกิจที่ส่งออกหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับการค้าขายในแดนไกลนะครับมันจะสร้างรายได้ให้คุณแน่ๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าค้าขายข้ามจังหวัดก็เป็นไปได้นะหรือถ้าเป็นเซลล์เนี่ยช่วงนี้รุ่งมากนะครับผมจะเป็นเซลล์แล้วต้องวิ่งไปวิ่งมาไปที่นู่นที่นี่ที่นี่เพื่อที่จะขายของเพื่อที่จะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหช่วงนี้ดวงคุณเปิดทรัพย์เลยนะครับผมไม่ว่าจะการงานการเงินมีเกณฑ์จะรุ่งนะครับผมอย่างไรก็ตามอีกแล้วนะครับผมระวังนะครับระวังในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับอีกแล้วนะการเงินเนี่ยคุณก็ได้ใบนี้นะครับการงานคุณก็ได้ใบนี้การเงินคุณก็ได้ใบนี้นะครับผมมีเกณฑ์นะในช่วงปลายเดือนนะครับผมที่ คนใกล้ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยอาจจะทำให้คุณเสียเงินอาจจะทำให้คุณเนี่ยอดได้โบนัสก็เป็นไปได้นะครับหรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องก็เป็นไปได้นะครับจะสร้างปัญหามาให้คุณนะครับอย่างไรก็ตามมี2ถ้วยขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับไม่ญาติพี่น้องก็คนรักนะครับแต่อย่างไรก็ตามคุณชิวๆอยู่ครับอย่าไปคิดมากนะครับผมเงินได้มาก็เสียไปคุณเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดอยู่แล้วคุณเคยชินอยู่แล้วนะครับอาจจะมีเกณฑ์จะเสียเงินนะในช่วงปลายเดือนแต่ว่าไม่ได้หนักหนาสาหัสถึงทำให้คุณทรุดนะครับผมเพราะว่าคุณก็ยังชิวๆอยู่เป็น The Fool อยู่นะครับผมก็คือโอเคไม่มีปัญหาเงินมามัดปัญหามาฉันมีกำลังที่จะจ่ายได้คุณทำมาค่อนข้างจะดีนะครับถึงจะมีเกณฑ์ในการเสียเงินคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาเสียตรงนี้ไปเช่นเดียวกันนะครับถือว่าการเงินไม่ดีไม่แย่ก็แล้วกันนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ เอาต่อไปมาดูดวงความรักกันบ้างดีกว่านะครับผมการงานเด่นการเงินกลางๆดูความรักกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคนมีคู่ก่อนนะครับชาวราศีพฤษภขอดวงความรักนะครับของ คนมีคู่นะครับผม ขอดวงความรักคนมีคู่ ชาวราศีพฤษภด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของคนมีคู่นะครับ ชาวราศีพฤษภด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ สำหรับคนที่มีคู่นะครับผมสำหรับคนมีคู่นะมีเกณฑ์นะครับผมที่ในช่วงต้นเดือนนะ ก็มีการพูดคุยกันพอสมควรนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็เป็นไปได้นะครับผมอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องดูแลทางการเงินกับอีกฝ่ายนะครับมันก็เลยต้องมีการเคลียร์กันในเรื่องนี้ก็เป็นไปได้นะเพราะว่ามันมีไพ่ของตัว Eight of Pentacles แล้วก็ขึ้นมาสู้กับ Eight of Swords นะครับมันมีการตัดสินใจอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องการเงินด้วยนะครับการเงินกับความสัมพันธ์อย่าว่ามันไม่เกี่ยวนะครับค่อนข้างจะเกี่ยวพันกันอย่างลึกซึ้งเลยนะครับผมโดยเฉพาะหลายๆคู่ที่จะต้องหาเงินร่วมกันนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นตกลงกันให้ดีนะครับเคลียร์กันให้ขาดนะครับมีโอกาสที่จะได้เคลียร์กันแล้วในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมและการเคลียร์กันนั้นผลจะเป็นยังไงรู้ไหมครับถ้ายังคิดอยู่นะว่าจะเอายังไงดีจะคุยไม่คุยดีวะตัดสินใจไปเลยครับตัดสินใจคุยให้เด็ดขาดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเป็นฝ่ายดูแลหรือเป็นฝ่ายที่รับการดูแลก็ตามนะครับเคลียร์กันให้ลงตัวตกลงเงื่อนไขในความสัมพันธ์ในเรื่องเงินเงินทองทองให้ดีนะครับผมเพราะว่ามันจะส่งผลบวกนะครับผมให้คุณในช่วงกลางเดือนนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมคุณจะรู้สึกรักกันมากกว่าเดิมนะครับผมมองไปในอนาคตร่วมกันชัดเจนได้มากขึ้นนะครับผมนี่ไงครับพอเราเคลียร์เรื่องการเงินนะครับตกลงมีแนวทางร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาเงินร่วมกันแบ่งกันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นใครจัดการอย่างนี้อย่างไหนนะครับอันนั้นค่อนข้างจะสำคัญกับชีวิตคู่เลยนะครับใครว่าไม่เกี่ยวนี่โอ้โหไม่เจอกับตัวไม่รู้นะครับผมเรื่องนี้นะครับเรื่องที่คุณตัดสินนะครับผมตัดสินใจนะครับในการเคลียร์กันเนี่ยมันจะส่งผลให้คุณรักกันได้มากกว่าเดิมนะครับในช่วงกลางเดือนนะแล้วก็จะมีทิศทางที่ไปในอนาคตกันได้มากกว่าเดิมแล้วก็ในช่วงปลายเดือนโอ้โหทีนี้รักกันหวานแหววเหมือนได้เริ่มต้นรักกันใหม่จีบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็จะบางคนอาจจะมีของขวัญให้กันและกันอันนี้อาจจะมีคนรักเก่าหรืออะไรเก่าๆหรือคนที่คุณคบอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นพลังงานของคนที่มีความคล้ายคลึงกับคนรักเก่าหรืออาจจะเป็นคนรักเก่าก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าตัว6ถ้วยก็แปลความหมายได้ถึงคนรักเก่าได้เช่นกันแต่ก็อาจจะไม่ใช่นะครับอาจจะเป็นหมายถึงของขวัญนะครับของขวัญแรงใจจากคนรักก็เป็นไปได้นะครับผมอาจจะเป็นแรงใจนะอาจจะไม่ได้เป็นของขวัญเป็นเงินเป็นทองก็เป็นไปได้อาจจะคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้มันหวานจังเลยเหมือนได้กลับมาจีบกันใหม่อีกครั้งกลับมารักกันใหม่อีกครั้งอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันเพราะว่าไพ่ของคุณพลังบวกหมดเลยนะครับไพ่ของคุณเนี่ยในเรื่องความรักในชีวิตคู่เนี่ย สำหรับคนมีคู่นะครับแทบจะไม่มีพลังลบเลยนะครับในเดือนมิถุนายนแต่ก็อย่างที่บอกนะมันได้เคลียร์ใจกันโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละเพราะฉะนั้นรีบจัดการซะแล้วครับสำหรับคนที่มาดูคลิปอยู่และยังลังเลในการตัดสินใจนะครับความหวานความโรแมนติกนะครับรอคนอยู่นะครับความรักอย่างต่อเนื่องความมั่นคงในความรักและก็ของขวัญกำลังใจจากคนรักการยอมรับจากคนรักรอคุณอยู่ในช่วงปลายเดือนนะครั บ แม่ก็ค่อนข้างจะหวานเลยนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับสำหรับคนมีคู่ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับต่อไปนะครับมาดูดวงความรักคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับคนมีคู่เขาหวานเขาแหววกันแล้วเนี่ยคนโสดจะเป็นยังไงในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เอามาดูกันเลยนะครับขอดวงความรักว้าว ขอดวงความรักนะครับ ของ ชาวโสดนะครับผม ขอดวงความรักนะครับ ของ คนโสดนะครับ ในเดือน มิถุนายนนี้ด้วยนะครับโอ้โหชาวโสด ชาวโสดคุณนะคุณนะรอความรักนะครับในจิตใจนะครับผมคุณรอคอยใครสักคนมาเติมเต็มช่องว่างในหัวใจของคุณนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับแต่ปัญหาเจ้ากรรมคุณยึดติดคุณปิดตัวเองมากจนเกินไปหน่อยนะครับผมแล้วก็ คุณเลือกกลัวนะครับกลัวในเรื่องของการที่อาจจะรักกันแล้วต้องมานั่งตามหึงตามหวงกันไม่ฝั่งคุณไปหึงเขาไม่ฝั่งเขาก็มาหึงคุณเพราะฉะนั้นคุณก็เลยมีภาวะของการค่อนข้างจะปิดใจค่อนข้างจะเบื่อค่อนข้างจะไม่อยากเปิดตัวเองอยู่พอสมควรแต่นะครับในใจลึกๆคุณโหยหาความรักเอาเป็นซะอย่างนั้นนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายถ้าผู้หญิงนี่อาการหนักหน่อยนะครับเพราะว่าสังคมก็จะสอนมาด้วยนะครับว่าผู้หญิงเนี่ยมันจะต้องไม่แสดงความรู้สึกนะครับถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยมันก็อาจจะต้องแสดงออกว่าเอ้ยแข็งแกร่งพร้อมลุยแต่ในใจโอ้โหยหาเหลือเกินนะครับอยากจะมีความรักแต่ก็กลัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันก็เลยส่งผลทำให้คุณเครียดนะครับกลายเป็นเครียดซะอย่างนั้นนะครับกับเรื่องความรักที่ดูแล้วเหมือนจะไม่มีปัญหานะครับแต่กลายเป็นสร้างปัญหาให้คุณในชีวิตมากกว่าที่คุณคิดเลยนะสำหรับคนโสดที่เกิดในปีที่เกิดราศีพฤษภนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมมันสร้างปัญหาให้คุณชนิดที่ว่าคุณปั่นป่วนรวนเลเลยนะครับว่าจะเอายังไงบางคืนถึงขั้นนอนไม่หลับและบางทีหาสาเหตุไม่ได้ซะอย่างนั้นนะครับเพราะคุณปิดตัวเองมากจนเกินเหตุนั่นแหละครับผมคุณปิดตัวเองคุณไม่เปิดใจนะครับทำให้คุณเครียดนะครับทำให้คุณเกิดความปั่นป่วนลังเลทำให้คุณเอ๊ะจะเอายังไงดีกับชีวิตนะครับผมแก้ให้ถูกจุดนะครับถ้าคุณเปิดใจนะครับผมถ้าคุณเปิดใจ สิ่งดีๆรอคุณอยู่ในปลายเดือนนะครับคนโสดจำเป็นต้องเปิดใจก่อนนะครับถ้าคุณไม่เปิด คนคนนี้หรือความรักดีๆจะไม่เข้ามานะคนคนนี้เนี่ยจะเข้ามาแบบที่คุณไม่คาดฝันเลยนะครับเป็นหนุ่มหรือสาวในฝันคุณเลยนะครับมีหน้าที่การงานเนี่ยโอ้โหใหญ่โตเลยนะมีความเป็นไปได้ด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาสำหรับสายฝอเนี่ยอาจจะได้ลุ้นนะครับผมในช่วง สิ้น ใกล้ๆจะสิ้นเดือนนะครับในช่วงปลายเดือนนะครับผมหรืออาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็เป็นไปได้นะเพราะว่าขึ้นมาทั้ง Emperor ทั้ง Chariot เนี่ยอาจจะเป็นคนที่หน้าที่การงานใหญ่โตก็เป็นไปได้นะครับผมเป็นคนที่จะทำให้คุณเปิดหัวใจอีกครั้งแล้วก็ไม่ใช่แนวเผด็จการซะด้วยนะเพราะว่ามี Empress มากำกับคู่กับ Emperor ก็จะเป็นแนวที่ ดูแลปกป้องคุ้มครองแล้วก็จะมาแบบว่าแสดงความรักคุณอย่างต่อเนื่องนะครับจะมาทำให้คุณที่ปิดหัวใจเนี่ยกลับมาเปิดได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีความหวังในความรักอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะถ้าคุณมัวแต่ปิดตัวเองมัวแต่กลัวมันก็จะไม่มีโอกาสที่คนคนนี้จะเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นอาจจะจำเป็นจะต้องเปิดหัวใจเปิดรับความรักก่อนนะครับแล้วดวงความรักคุณจะเปิดและคุณจะมีโอกาสได้พบกับคนที่คุณตามหามานานก็เป็นไปได้นะครับสำหรับคนโสดที่เกิดในราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ เอาครับผมแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบคำทำนายเพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับแม่นไม่แม่นยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้และสำหรับในคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม